ประกันสังคมเตรียมจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือน กลุ่มตกหล่น 140,000 ราย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับผมที่จะมีการเตรียมนะครับผมเพื่อจะจ่ายเงินเยียวยานะครับให้กับผู้ประกันตนนะครับผมเป็นจำนวน 5,000 บาทนะครับผม3 เดือนรวมแล้วเนี่ยจะเป็น 15,000 บาทนะครับสำหรับกลุ่มที่ตกหล่นนะครับผมจำนวน 146,000 คนนะครับ โดยผู้อำนวยการนะครับผมสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับผมได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าทางกระทรวงการคลังนะครับได้ทำการอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือโควิด -19 นะครับผมให้กับทางผู้ประกันตน ในระบบประกันสังคมนะครับผมที่มีการยื่นเลื่อนผ่านกระทรวงแรงงานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับผมว่ากลุ่มตกหล่นของประกันสังคมเนี่ยหมายถึงใครนะครับผมและใครมีสิทธิ์ได้รับตัวการช่วยเหลือนี้บ้างนะครับทางประกันสังคมหรือว่ากรมแรงงานนะครับผมก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับเกี่ยวกับกลุ่มตกหล่นนะครับผมว่าจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ย2กลุ่มหลักนะครับ กลุ่มแรกนะครับก็จะตามนี้เลยนะครับผมก็คือจะเป็นกลุ่มผู้ประกันตนนะครับที่เข้าสู่ระบบเนี่ยน้อยกว่า 6 เดือน หรือว่าตกงานในช่วงของเดือนเมษาจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับผมหรือว่าจะเป็นการตกงานหลังจากโครงการเราไม่ทิ้งกันปิดลงทะเบียนไปแล้วนะครับก็จะทำให้ผู้ประกันตนกลุ่มนี้นะครับไม่ได้รับเงินเยียวยาทั้งจากประกันสังคม แล้วก็ทั้งจากโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ ซึ่งผู้ประกันตนตกหล่นในกลุ่มนี้นะครับผมจะมีจำนวนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60,000 รายนะครับผมทางประกันสังคมเนี่ยก็จะจ่ายเงินเยียวยานะครับเป็นจำนวน 5,000 บาท 3 เดือนนะครับหรือก็คือจะเป็นทั้งหมดเนี่ย 15,000 บาทนะครับเทียบเท่ากับโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับซึ่งมีการคาดการณ์นะครับว่าจะใช้งบประมาณเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 900 ล้านบาทครับ กลุ่มที่2นะครับก็คือจะตามนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นกลุ่มของผู้ประกันตนนะครับที่ได้รับเงินเยียวยาเนี่ยน้อยกว่า 5,000 บาทต่อเดือนนะครับเนื่องจากมีรายได้นะครับที่น้อยกว่า 8,100 บาทครับ โดยจำนวนคนของผู้ประกันตนที่ตกหล่นในกลุ่มนี้นะครับผมจะมีจำนวนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 86,000 รายนะครับโดยทางประกันสังคมนะครับผมจะจ่ายเงินสมทบนะครับผมให้กับทางกลุ่มนี้เนี่ยได้รับเงินนะครับผมเยียวยาเนี่ยอยู่ที่เดือนละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน หรือว่ารวมแล้วเนี่ย 15,000 บาท เทียบเท่ากับโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับผมก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าผู้ประกันตนกลุ่มนี้นะครับกลุ่มตกหล่นเนี้ยได้รับเงินเยียวยาปัจจุบันนะครับผมอยู่ที่ 3,800 บาทนะครับผมก็จะไม่ถึงเกณฑ์ 5,000 บาทใช่ไหมครับทางประกันสังคมเนี่ยก็จะจ่ายเงินชดเชยเพิ่มขึ้นมาอีก 1,200 บาทนะครับผมให้กลายเป็น 5,000 บาทนะครับผม โดยมีการคาดการณ์นะครับผมว่าเงินหรือว่าบัตเจตต่างๆนะครับผมที่จะใช้ในการสนับสนุนหรือว่าเยียวยากลุ่มตกหล่น 2 กลุ่มนี้นะครับผมจะมาจากเงินพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาทนะครับซึ่งตัวพรก.นี้นะครับผมจะมีการประชุมสภาในอาทิตย์หน้านะครับ โดยตัวโครงการนี้นะครับโครงการเยียวยาสำหรับกลุ่มตกหล่นของกลุ่มประกันสังคมนะครับยังไม่มีกำหนดการที่แน่ชัดนะครับว่ากลุ่มประกันสังคมหรือว่ากลุ่มตกหล่นนี้จะได้รับเงินเยียวยาเนี่ยณวันที่เท่าไหร่นะครับโดยถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องโครงการนี้มายังไงเดี๋ยวทางผมจะรีบมาอัปเดตให้กับทางเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผม ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ